บ้านเมือง เดอะร็อค สังเกตคนที่นี่จะทาแป้งทาหน้าขาวฮะ ใส่สลงกันทุกคนนะครับ ครูเนื่องเดินนำไปแล้วครับตอนนี้ นี่น่าจะเป็นลอดช่อง นะครับตอนนี้เราก็อยู่นะ เมืองย่างกุ้งประเทศพม่านะครับตอนนี้เราก็ เดินมาอันนี้เป็นสภาพตลาดนะครับไชน่าย่านไชน่าทาวน์ครับ อันนี้เป็นโรงแรมที่เราพักนะครับ นั่นเดอะล็อกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะตลาดอย่างนี้นะครับแบกดิน สังเกตที่นี่จะ เหมือนไม่ค่อยจะเจริญเท่าไหร่ครับอันนี้เป็นเมืองหลวงนะครับของประเทศพม่า นะครับแต่ตอนนี้เขารู้สึกจะย้ายไปที่เนปิดอ ครับ ผู้คนผู้ชายก็ใส่สโลง นะครับอันนี้ดูสภาพรถ
นำลูกมาก็นำมาประเทศนี้เนาะ ไปประเทศ โอ้ก็อยากให้ลูกเห็นเนาะแต่ว่าลูกยังน้อยถ้าเขา
ที่มาประเทศนี้เพราะย่าอยากมาไหว้นะครับเลยพามา
สาเหตุคืออยากมาไหว้
นู่นนะครับ
เจดีย์ชเวงดากอง เราเลยนำล็อกมา
อันนี้ก็คือร้าน คล้ายๆดังกินโดนัทบ้านเรานะครับแต่อันนี้โตเกียวโดนัทนะครับ เนี่ยทั้งหมดนี้30 40 บาท
น้ำสองแก้ว
ถูกมาก
น้ำสองแก้วโดนัทหนึ่งชิ้น รวมทั้งหมด 1,700 จาน คือราคาของ น้ำส้ม500จาน ดันกินอีก500จานสตรอเบอรี่มิ้นท์สตรอเบอรี่มิ้นท์1แก้ว ราคา700จาน การแต่งตัว ผู้หญิงก็นุ่งผ้าถุง ส่วนชายก็ใส่ผ้าสโลง
กินหมากกินหมาก
เกือบจะทุกจุดในตลาดเนี่ยจะมีร้านขายหมากก็จะขายเป็นคำแต่คำละกี่จานไม่ทราบเพราะว่าไม่กล้าถาม มัน เราพูดภาษาเขาไม่ได้ แล้วก็ภาษาอังกฤษก็ไม่แข็งก็เลยนิ่งเฉยใช้สายตามองดูเฉยๆ
คนอยากมาบ่น
ตอนนี้กำลังจะมาไหว้เจดีย์อะไรนะ
สุเล
เจดีย์สุเลอยู่ใกล้ๆโรงแรมแถวย่านไชน่าทาวน์
นี่คือเจดีย์สุเลนะครับอยู่ที่ใจกลางเมืองของกรุงย่างกุ้งนะครับ สวยมาก
ถ้าเราไม่ฝากก็ได้เราถือเพราะว่าเราหาทางออกไป
ตอนนี้เดอะร็อคมาขี่ชิงช้าที่พม่า
เดี๋ยวนะ
กดต่อก็ได้ สนุกไหมชอบไหม
อันนี้ก็เป็นบริเวณจัตุรัส ของเมืองย่างกุ้งนะครับมันจะมีโบสถ์ นะครับอันนี้เป็นอนุสาวรีย์นะครับ คนพม่าเขาก็จะมาท่องเที่ยวกันนะที่นี่เยอะ ครับส่วนด้านนู้นก็เป็นเจดีย์สุเลนะครับที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะครับ กลางคืนจะเปิดไฟสวยงามมากนะครับเป็นสีทองอลาม ครับอันนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะครับคือเมื่อก่อนสมัย ก่อนเนี่ยประเทศอังกฤษเนี่ยเขาก็จะมา เป็น คือจะมายึดพม่านะครับคือพม่าเป็น เมืองขึ้นของอังกฤษนะครับก่อนที่จะ คืนให้กับอังกฤษไปนะครับ สวนสาธารณะ นะครับ ด้านนี้ก็คือเจดีย์สุเลนะครับ อยู่ที่กรุงย่างกุ้งนะครับประเทศพม่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆศูนย์ข้าราชการนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นอันนี้เอาเป็นแบงค์ของ ประเทศพม่านะครับ AYA Bank นะครับส่วนนี้ก็เป็น น่าจะเป็นจัตุรัสอะไรสักอย่างนะครับเป็นอนุสาวรีย์ที่เป็นคล้ายๆแหลมๆขึ้นนะครับ 1 2 3
อุ้ยอ่าน เนี่ยจำไม่ได้
วัด ชเวตอเมียส
อืม
วัดเขี้ยวแก้วมณี อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆนะครับสถาปัตยกรรม
นะ
ที่สวยของพม่า
แปดทิศเนอะ
8 ทิศ
มีประตูทางเข้าแปด
อลังการมาก นี่นะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวมีอยู่3คนนะครับคนไทยเพราะเขายังไม่ตื่นกันเลย
คนพม่าจ้า คนเขียวคนไทยเนี่ยเป็นที่มอนที่นี่พระอาทิตย์ตกทางทิศนี่ขึ้นทางทิศตะวันออก
ไอคนถ่ายรูปเมื่อกี้มีการนับ1 2 3มาดิ
ได้พูดไทยได้รอ5 นาที ที่บ้าน นี่ประตูเขาไม่ยอมเปิดเลย
เขาเปิดด่านเดียว
เปิดได้
กาปาอี กาปาอีสุกุระ มหา ปา คุณหา พูดว่า
วัดนี้ชื่อว่าวัดมหาสุธา
กูทา
มหาภูธาตอนนี้เดอะร็อคกำลังจะเข้าไปไหว้กันแล้ว ตามเดอะร็อคมาเลยครับ
ทางเข้าวัดนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเข้าวัดนะครับอาจจะมีคนพม่าเนี่ยเขา เข้ามาสักการะบูชากันเยอะนะครับ โอ้ยเขาถอดรองเท้าตรงนี้
นั่นเขาเอารองเท้าไว้ในรถเลย กลุ่มนั่นน่ะ
โอ้สวย สวยมาก ที่นี่นะครับ เป็นสถานที่สังคายนาครั้งที่6นะครับ ครั้งหนึ่งนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและ พระราชินีนะครับ พร้อมทั้งท่าน ภิกขุทาสภิกขุนะครับก็ได้มา ทรงเลี้ยงอาหารของเหล่า พระภิกษุสงฆ์ที่นี่นะครับ เห็นด้านในจะกว้างมากจุพระได้เป็นหมื่นนะครับ นี่คือพระมหา เจดีย์บาเยนะครับ เห็นเป็นพระพุทธรูปแต่ว่า ทรงใส่เครื่อง อะไรสมภพนะครับ ภายนอกก็จะมีพระทั้ง8ทิศ สวยงาม นะครับ
ทำไมเขาจะต้องมีที่ทอผ้ามา
นะครับตอนนี้เดอะร็อคกำลังเดิน อ้อม
ไป
เจดีย์ชเวดากอง
วิหารทิศที่สี่ทิศสุดท้าย เพื่อไปนมัสการ
นี่คือ
เอาทำไมล่ะทำไมหยุมเท้าไว้ล่ะ
มหาเจดีย์ชเวดากองครับยิ่งใหญ่อลังการจริง
เหนื่อยเหรอทำไมหยุมเท้าจอดพักก่อนแล้วลูก
นะครับ อันนี้เพียงเป็นแค่ทิศเดียวเองนะครับ
น้ำหนา เขาจะเดินน้ำหนาเนี่ย โอ๊ยอะไรล่ะ
ชื่ออะไรนามท่าน ต้องบอกด้วย นามท่านว่าไง
นะครับตอนนี้เราก็อยู่ตรง เทพกระซิบนะครับ อันนี้ก็เป็นพระประธาน ตรงนี้ก็เป็นเทพกระซิบ เทพกระซิบนะครับ จะขอพรขออะไรก็มากระซิบที่หูนะครับ โดยจะทำการป้อนนม นะครับ เดอะร็อคก็อธิษฐานแล้วนะครับตอนนี้
จะเป็นซอยเป็นซอยเป็นซอยไป จะเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าจะเป็น
นำทัวร์นะครับ
นี่ด้านข้างด้านข้างก็จะเป็นพระพุทธรูป
ทองเหลืองอลามเลยไหมครับ ทองเหลืองอลาม
เป็นช่องแคบๆ เป็นล็อก ล็อก ระหว่างสวดก็จะมี คนพม่ามานั่งสวดมนต์ไหว้พระ
จบ
นี่ก็ตั้งเป็น
หนึ่งรอบ
ครับ
สังเกตนะครับทองทั้งนั้นเลยนะครับ ครับ แม้กระทั่งเพดานนะครับทองหมดเลย นะครับ
อาหาร อันนี้สร้างไว้
นี่นะครับทอง ทอง ทอง
ธนาคารที่นี่เดี๋ยวเราไป
ทอง
ไป
ทองหมด